สวัสดีครับผมอยู่กับมาร์คอิสานซิตี้เนาะครับมื้อนี้ มาอั่นไปเฮ็ดผัดเผ็ดปลาดุกสู่กินครับผมมื้อนี้ บ่มีหยังดอกกลับมาจากกรีดยางอยากแก้นะครับมื้อนี้ นะครับเครื่องก็ได้ แล้วมีตะไคร้ใบบักกูด บักพริกกระเทียมนะครับ ครับปลาเฮาก็ได้ ปลาดุก อยู่บ้านแม่นะครับขอเพิ่นมาพอได้เฮ็ดกับแกล้มกินครับผม ครับมือตำเฮามาจากคุ้มนาย่างพู้นแหล้วครับผม เฮียเวินครับเฮียเวิน หมู่ผมนี่แหละครับ มาโดนๆเทื่อมาสังสรรค์เนาะ ไปทำการทอดปลาลงครับกำลังร้อนเนาะเดี๋ยวเด้อ
ใหม่แล้วครับ
อย่ามาไก่เด้อ
กำลังร้อนใหม่แล้วครับ
ทอดซะก่อนนะดับคาวมันจักหน่อย มันสิบ่คาวเนาะ คันเราทอดก่อน ติดกระทะแล้วครับ เรียบร้อย
ค่ะ
ร้อนแรงครับมื้อนี้แดดหัวก็ออกเนาะฝนตกมาเป็นอาทิตย์พู้นนะครับ
คุณไอโซ
หัวก็ได้ยางแล้วครับผม มาจัดกิน อยากกินจักหน่อยครับ ดินรั่วละขออภัยหลายเด้อ
ไม่ไป
เอาเหลืองๆจักหน่อยครับ จั่งค่อยมาผัดเนาะ กับเครื่องเราก็ได้ หย้อนๆเข้ากันจักหน่อยครับ แซ่บๆเลยเหลือแต่ใบกะเพราสิไปเก็บมาอยู่ แป๊บหนึ่งนะครับ พริกเรียบร้อยแล้วจักหน่อยอีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวเครื่องลงเนาะบัดนี้เอาไว้เอาจานมาก่อน มาครับเครื่องเราปรุงมาแล้วเนาะใส่น้ำมันหอยซอสเกลือ ผงชูรสน้ำปลา แล้วก็นิ่มครับน้ำนิ่มเนาะใส่ลงไป บ่มีรสดีครับประมาณนี้แหละก็ได้คือกันเนาะ ได้คือกันเลย เอา นะครับใบกะเพราให้ แกะอย่างน้อยเนาะเอา ได้ที่แล้วครับทอดเดี๋ยวถ่าแป๊บเดี๋ยว ตักใส่จานก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับ กรอบแล้วครับผม
อันนี้ก็พริกแกงนะครับเนาะครับ
ตักเนาะเบิดเลย เดี๋ยวมันหอมนะ
ยังแล้ว
ผัดปลาครับย่ายครับ อาบานเทื่องเหรอครับ
เออแม่มาตะบานได้ได้ขายยี่หวานไป
ครับ เอาเครื่องหอมๆนิดหน่อยครับผม ใส่เลย เดี๋ยวใหม่เนาะ แกงครับ แล้วเราข้างนอกทอดจังสิเราบ่ต้องใส่กันเลยเนาะ
หืม
มันบ่เข้า มันเศร้าข้าวแล้วเนาะ แกงออกหมด
ใส่ยังไงก็ได้ตัว
มันบ่เข้าได้เลยเพื่อน โอเคแล้วเอาบ่ใส่ก็ได้ มันบ่แม่นอันตอนที่ว่าเราบ่ทันได้ทอดนะถ้าเราบ่ทอดมันสิข้าวเลยเดี๋ยวบ้านจังหน่อยก็มาเดี๋ยวกัน ทอดกรอบเรียบร้อยแล้วบ่มีข้าว เราก็สิปรุงกันเนาะบาด
ใส่ตักมาเบิ่ง
นี่ใส่น้ำอีกก่อน
ชิมน้ำมันก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิแม่ ยังบ่ปรุงเลย
อืมว่ากินมันข้าวบ่ข้าว
บ่เข้า
อืมบ่ข้าว
มันบ่เข้ามันทอดเนาะ
ซิมเบิ่งน้ำมันก็ฮู้ว่ากินข้าวบ่ข้าว
บ่เข้าเพราะว่าเราทอดแล้วเด้ เดี๋ยวบัดเราสิจักหน่อยเราปรุงเนาะ
ฮะ
เครื่องที่เราปรุงใส่แล้วเนาะบัดนี้ ปรุงครบเบิดแล้วล่ะครับ มีซอส น้ำมันหอยแล้วก็ เกลือน้ำปลาผงชูรสเนาะรสดีเราบ่ได้ใส่ครับบ่มีเนาะใส่ตามที่ได้นะครับ นี่แหล้วครับผม ได้คือกันครับรสดีบ่มี ว่าแต่เกลือขาดบ่ได้ ผงชูรสเนาะ อาจสิทรงเป็นมุนๆแหน่หน่อยครับผม ติดกระทะแหน่เนาะ มุนส่วนหน่อยเนาะ เอาถ่าแป๊บนึงครับ เด็ดใบกะเพราเลยแป๊บนึงครับผม เอาซิมึง เอาว่าโอเคอยู่เด้ เห็นบ่ แสดงว่าปรุงออกมาโอเคอยู่ แบบเผาเถลงเนาะบัดนี้ โอ้ยโอ้ยมีซ้อนพร้อม <laughs>
เรื่องบอก
ใส่หอดซ้อนมานี่ครับ เอาบัดนี้อันนี้คนละปรุงรสบัด ปรุงรสเนาะ
อุ้ยอะไรลูก
ใส่การละ รสชาติโอเคพอดีกินโอ้ยคันมีข้าวเจ้านี่แห้งคัก อยากบอกอยู่ครับ
เขาเช่าเยอะ
กินข้าวเรียบร้อยเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเตรียมใส่จานก่อนเนาะ พอดีเลยครับผม เอาทานเลย หมึกตาโล่ไปนะสิมาพวก <laughs> ถ่ายนี่ กินสองคน เหลืออยู่ <laughs> ประมาณนี้นะ <laughs> กับบ่ว่ากันเนาะครับผม โดนๆเทื่อเนาะสังสรรค์นิดนึงครับ ครับบรรยากาศ เอาใบโหระพามาใส่ที่หลังครับผมว่าคิดพ่องาน ก็หอมแซ่บขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ใส่เนื้อก่อน ตาโลบอะไรมาหายน้ำซะเนาะ บ่ได้บอก ไปส่วนที่แรกเนี่ย
มันมาไหน
ว่าเดี๋ยวถ้าเลิกงานมาซั่น
โอ้เหลืองานกับพ่อมาแล้ว
พา บ่อันนี้ไปเฮ็ดงานเหมาอาจสิเลิกงานซะบ่แม่นงานอันนี้นะ
มาแล้วดิ
ก็เห็นแต่ละอันหัวหน้างานเพิ่นมาแล้ว
กินเหล้า เอามา
โทรศัพท์หวะ เฮ็ดจั่งใดเอา ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพ่อปิดคลิปก่อนแป๊บนึง
เก็บแล้วเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็สิลากันไปเพียงส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ